สวัสดีค่ะ มาเจอกับแอมอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แอมจะพาเฮ็ดเคบับไก่จ้า เดี๋ยวแอมจะพาไปดูส่วนผสมกันเลยเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ แอมก็จะมีแผ่นเคบับสำเร็จรูปจ้าแอมซื้ออยู่ซุปเปอร์มาร์เทเนาะ แอมก็จะมีหอมเจียวค่ะ แบบสำเร็จแล้วเหมือนกันจ้ะเฮ็ดแบบง่ายๆค่ะมื้อนี้ นี่แอมก็จะมีซอสมะเขือเทศรสเผ็ดจ้ะกับรสบ่เผ็ดนะจ้ะรสธรรมดา แอมจะมีมายองเนสค่ะ เอ่อกระเทียมผงจ้ะ อันนี้จะเป็นชีสเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแอมซอยไว้แล้ว แต่ว่าแอมเอาให้เบิ่งซื่อๆค่ะว่ามันเป็นหน้าตาแบบใดเนาะ อันนี้จะเป็นชีสสดจ้ะ และแอมก็จะมีเนี่ยจ้ะน้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแอมจะเอาไว้หมักช่วงช่วงเอ่อทอดอกไก่นะคะ นี่ก็จะเป็นเกลือนิดหน่อยค่ะ พริกไทย นี่จะแอมก็จะมีนี่ค่ะ นี่ อกไก่เนาะที่ว่าแอมจะหมักนะคะ เดี๋ยวเอามาเบิ่งผักกันเลยจ้า เดี๋ยวแอมจะเอาผักให้เบิ่งเนาะ มาเบิ่งกันเลย นี่ค่ะ แอมก็จะมีชีสสดจ้า แอมซอยเป็นเตาไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ซอยเป็นลูกเต๋าแล้ว และแอมก็จะมีแตงจ้ะหั่นเป็นชิ้นบางๆ และแอมก็จะมีผักชีลาว สลัดค่ะ แครอท นี่มะเขือเทศจ้ะแอมผ่าครึ่งแล้วเนาะ หรือว่าหรือว่าใครอยากใส่เป็นลูกเลยก็ได้จ้ะ นี่แอมก็จะมีหอมแดงซอยแล้วจ้ะ แต่ว่าก็จะเป็นหอมหัวใหญ่น่ะจ้ะ แต่ว่ามันหักสีแดงเนาะ แอมก็เลยเรียกหอมแดงไปนำ อันนี้จะเป็นหมากแรดิสจ้ะ แอมซอยไว้แล้ว แต่ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Radieschen จ้ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ แอมก็จะนี่เนาะค่ะเนาะ อกไก่ที่แอมซอยไว้แล้วจ้ะมื้อนี้แอมใส่ถุงมือเนาะจ้ะ ช่วงแรกๆแอมก็ใส่ถุงมือ จี้วัตถุดิบให้เบิ่งแล้ว เพราะว่าแอมว่าจะนี่จ้ะหมักไก่เนาะใส่เกลือไปนำนิดนึงจ้ะ นี่และแอมก็จะเอาโรยพริกไทยจ้ะ นี่ใส่บลุมันจะได้หอมๆ มันหอม แอมก็จะใส่ นี่จ้ะ แล้วแอมก็แค่จะคลุกให้เข้ากันนะจ๊ะ นี่ อกไก่นะจ๊ะแค่เอาไปดาดกระทะมันก็สุกแล้วล่ะจ้ะแป๊บเดียวแอมลืมเปิดไฟเดี๋ยวแอมเปิดไฟทิ้งไว้ก่อนเนี่ยแอมคลุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะแอมจะไปนี่จ้ะเอาไปดาดกระทะเนาะหรือว่าจะเอาไปคำว่าทอดกับบ่แม่นเนาะเพราะว่าใส่น้ำมันแค่นิดเดียวเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนอื่นกันเลยจ้านี่จ้ะน้ำมันเนาะแอมก็แค่จะเอาโรยๆเพื่อบ่ให้ไก่เขาติดกระทะเฉยๆจ้ะนี่แอมก็จะแอมก็จะโรยๆลงไปแล้วจ้ะคันบ่ใส่ไก่ก็อยากใส่เนื้อหมูก็ใส่ได้เด้อจ้ะเด้อก็แล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ว่าไก่เนี่ยสำหรับผู้ที่เขาเจ้ากินแบบเพื่อสุขภาพก็ดีคือกันล่ะจ้ะบ่ต้องใส่น้ำมันคือแอมก็ได้นี่ก็เฮาก็คั่วไปจนสุกนั่นล่ะจ้ะดาดไปจนสุกนั่นแหละเนาะเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกรอบจ้าจ้านี่อกไก่ก็จะออกมาประมาณนี้ล่ะจ้ะนี่จากนั้นเนาะจ้ะเนาะมันเขาสุกง่ายอยู่แล้วล่ะจ้ะอกไก่จากนั้นแอมก็จะนี่จ้ะตักใส่จานแอมจะเทเราดอกนี่น้ำมันก็จะแทบจะบ่มีได้ละจ้ะนี่เพราะว่าแอมใส่แค่นิดเดียวเนาะแอมก็จะเทเขาใส่จานเลยเพื่อแอมจะได้เอ่อมาทำเคบับเลยจ้ะนี่เสร็จแล้วจะออกมาประมาณนี้จ้ะนี่หอมหอมจ้ะตอนนี้จ้าจากนั้นแอมก็จะเอานี่จ้ะเอาแผ่นของนั้นเคบับจ้ะนี่แอมก็จะเอาไปใส่ไมโครเวฟจ้ะประมาณสักสามสิบวินาทีจ้ะเพื่อให้เขาอ่อนโตลงเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวแอมเอาไปใส่ก่อนค่ะนี่ค่ะแผ่นเคบับแอมเอาออกจากไมโครเวฟแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่แอมก็จะนี่สลัดใส่ไปเลยจ้ะนี่อกไก่ที่แอมทอดไปนะจ๊ะแล้วแอมก็จะเอาอย่างอย่างละนิดเนาะจ้ะเนาะนี่เขือเทศ วันนี้แอมใส่ถุงมือจ้ะ เพราะแอมมักไก่แล้วแอมก็เลยเอาใส่ก็ใส่เนาะโอเค นี่ชีสสดจ้ะ ชีสสดมันจะออกรสชาติเค็มๆแน่เนาะจ้ะเนาะแอมก็จะบ่ใส่หลาย ใส่เพิ่มสีสันแหน่จักหน่อยแล้วจากนั้นแอมก็จะใส่นี่จ้ะ หอมเจียว ใส่อย่างละนิดละหน่อยจ้ะนี่ประมาณ นี่มื้อนี้แอมก็จะใส่นี่จ้ะนี่ แคทชับรสเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ ราดเขาลงไปเลย อย่าแปลกใจค่ะเมื่อกี้นี่เสียงแคทชับเด้อไม่ได้ใช่เสียงอย่างอื่น <laughs> อันนี้จะเป็นมายองเนสจ้ะนี่เดี๋ยว แอมก็จะโรยเข้าลงไป นี่ นี่จ้ะ เอ่อก็จะออกมาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะถ้า ใครอยาก กินแบบนี้ก็ได้จ้ะหรือจะเอาช้อนตักเนาะเดี๋ยวเอ็มจะมาเฮ็ดอีกแบบนึงที่แบบพันเนาะจ้ะเนาะแบบห่อได้ อันนี้ของเขามันแผ่นเล็กเกินไปจ้ะแต่ว่า มันก็โอเคอะจ้ะเนาะเดี๋ยวแอมจะมาห่อให้เบิ่งอีกรอบนึงจ้ะ จ้าแอมก็จะมาเฮ็ดต่อเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้แผ่นแผ่นมันเล็กจ้ะสำหรับ นี่แอมก็จะใส่แค่ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็จะใส่ไปเนี่ยจ้ะ นี่ แอมก็จะเอาอกไก่ สองชิ้นจ้ะ นี่ หอมจ้ะ ใส่ไปเลย ตามชอบนะจ๊ะเนาะ จากนั้นเอ็มก็ นี่ ใส่ชีส มะเขือเทศ นี่ จากนั้นเอ็มก็จะนี่จ้ะ หอมเจียวเนาะ ปึ๊บ เอ็มก็จะเอานี่จ้ะ ซอสมะเขือเทศนะจ๊ะ มายองเนสจ้ะ นี่ จะออกมา หน้าตาแบบนี้นะจ๊ะนี่ มันก็จะ เอามันจะห่อได้บ่ มันแผ่นหน่อยอีหลีจ้ะนี่ มันก็จะห่อเข้าไป อ่ะมันก็จะพับออกมาประมาณนี้นะจ๊ะนี่ เดี๋ยวแอมขอเพิ่ม สีสันแน่จักหน่อย นี่ แอมอาจจะ เติมไก่ เติม แอมอาจจะเอาแตงค่ะแผ่นเล็กๆสอดลงไปเอาสอดไปแล้วเอาไปเอามา คำใหญ่ค่ะจ้ะเนาะ โอเค นี่ก็จะออกมา ประมาณนี้แหละจ้ะนี่ ก็กินได้เลยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะเคบับไก่จ้า ก็เหมือนกับสลัดเลยล่ะจ้ะลองเฮ็ดกันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้แอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมกับน้องโมนานำแน่เด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ